ครับเพื่อนๆครับมาดู ไอ้เรื่องที่ว่าควายกินต้นข้าวแล้วมันจะมีปัญหาตรงติดคอนะครับ น้องต้นข้าวติดคอนะครับ ถ้ามีแต่ต้นข้าว อย่างเดียวแบบนี้ควายมันจะติดคอง่ายนะครับ หายางซัมซุง คลิปนี้อาจจะมีสาระกับคนที่ยังไม่เคยรู้นะครับ แต่คนที่รู้แล้วก็ ไม่ว่ากันนะครับผม นั่นๆติดคอใหญ่เลย แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยล้วงน้องออกก่อนครับ สวัสดีครับ